สวัสดีต้อนรับกลับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับ เราก็ยังอยู่ที่ภูเก็ต วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวอีกหนึ่งวัน โดยที่เราไปกันที่หาดแรกที่ชื่อว่าหาด banana beach หาดนี้จะอยู่ติดกับหาดในทอนเลยนะครับ เป็นหาดที่ค่อนข้างจะยังเงียบสงบคน ไม่พลุกพล่านมากครับ แต่ก็จะมีเรือของทางทัวร์อะไรมาจอดอยู่นะ แต่ว่าถือว่าเป็นหาดที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ เหมาะกับการชมพระอาทิตย์ตกที่นี่มากเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ อยู่ห่างจากตัวเมือง เพราะฉะนั้นครับคนที่จะเที่ยวหาดไม่ว่าจะเป็นหาดในยางหาดในทอนหรือหาด banana beach แนะนำให้พักที่ตรงแถวสนามบินจะดีที่สุดนะครับผม
หาดแล้วนะครับผม วิวบรรยากาศดีมากเลย อืม ชี่สวยจริง สวยจริงสวยจังนะครับผม ว้าว มีสองมุมเลย ตรงนู้นก็มีนะครับ สวยมาก เป็นหาดที่แบบดูดี เดี๋ยวเราให้ดูน้ำก่อน แต่ว่าเขาก็มีนักท่องเที่ยวมานะ มา ขึ้นมาเล่นนงเล่นน้ำ น้ำใสมากครับ ที่นี่ใสมากครับ อันนี้ที่หาด Banana Beach นะครับผม อยู่ติดกับหาดในท่อนเลย สองหาดนี้สวยหมดเลยนะครับ ใครมานะแวะมาได้นะครับ แต่ก็อาจจะมีเรือนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยข้อดีคือมีร่ม มีต้นไม้มีร่มนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นางแบบนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ สอบถามนิดนึงครับว่าอันนี้เพิ่งมาครั้งแรกป่ะครับเนี่ย
มาครั้งแรกครับ
อ่า ได้ไปหาดในตอนมายังครับ
ยังครับ
ในตอนในทอน ในทอนไปมายัง
ไปมาแล้ว
จริงๆครับ หาด Banana Beach ชื่อว่า borbaboom นะครับผม นี่นะครับ ยังเช็คอินห้องพักไม่ได้ครับ ต้องรอเวลาครับ แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะ เข้าด้านในได้นะครับ
หลังจากวาร์ปไปหาด Banana Beach นะครับ เราก็กลับมาที่ตัวเมืองอีกครั้ง เพื่อมาพักที่ borbaboom นะครับ อันนี้เป็นโฮสเทลที่ คิวมาก ราคาห้องพักไม่ถึงพันนะครับ ยิ่งช่วง low season เนี้ยประมาณ ห้าหกร้อย ก็สามารถเข้าพักได้แล้ว ที่เนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่เป็นครัวกลาง มีน้ำชากาแฟนะครับ สามารถชงได้ตลอด แล้วก็ มีชุดห้องครัวนะครับ ใครอยากทำกับข้าวอะไรสามารถใช้ได้ มีตู้เย็นนะครับ สามารถเอาของมาแช่ได้ มีเครื่องซักผ้าทุกอย่างถือว่าพร้อมเลยครับ เป็นโฮสเทลที่ใครมาพักหลายวันก็แนะนำ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังจะมีมุมหนังสือ แล้วก็มีกีตาร์ให้เล่นด้วย อันนี้ผมชอบมากเลยสำหรับที่นี่นะครับ อย่างที่บอกแล้วก็บอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวเมืองอยู่ห่างไกลจากหาดมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครพักตัวเมืองแนะนำก็คือเที่ยวตัวเมืองอย่างเดียวเลย ส่วนใครอยากจะไปหาดก็แนะนำให้ว่าไปพักแถวสนามบินหรือไม่ก็สุดตรงแหลมพรหมเทพน่าจะดีกว่านะครับ ห้องพักที่เนี่ยจะมีทั้งในรูปแบบที่เป็นเหมือนว่าห้องรวม แล้วก็ห้องเดี่ยวที่มีห้องน้ำภายในตัวนะครับ โดยผมจะพักที่ห้องน้ำ ในตัวนั่นเองก็คือห้องเดี่ยวจะอยู่ชั้นบนสุดเลยชั้นสามอยู่ติดกับสระว่ายน้ำ
ขึ้นมาก็ถึงห้องแล้วครับ ห้องสามสิบสี่ แล้วก็อยู่ติดกับตัวนี้แหละครับ สระว่ายน้ำ เป็นเตียงใหญ่นี้นะครับผมแล้วก็มีแอร์นะครับมีทีวี เรามาดูห้องน้ำกัน โอ้ห้องน้ำกว้างครับ กว้างเลย อุปกรณ์ครบนะครับสะอาดสะอ้าน ห้องน้ำก็เป็นฝักบัวนะครับผม นี่แล้วเมื่อกี้เห็นอีกหนึ่งประตูเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในห้องจะเป็นประตูอะไรนะครับ โอ้ โหนี่เป็นประตูนั่ง ด้านนอกนะแม่น้ำนะครับ นี่เขียนว่า Summer Oriental แปะร้านนี่เขาเขียนนะครับเป็นเจ้าเก่านะครับ ป่ะด้านในยังมี ยังไม่ค่อยมีคนนะครับ
ชมห้องพักเสร็จแล้วเราก็พาทุกท่านมากินร้านอาหารร้านแรกที่เราแวะนะครับ ก็คือโกลาหมี่ฮกเกี้ยน ร้านนี้เป็นร้านที่ได้รับมิชลินด้วยนะครับ เป็นร้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ที่ตัวเมืองนะ หลายคนมาก็ไม่ควรพลาดนะครับ รสชาติผมว่ามันมีความ บอกไม่ถูก มันมีความคล้ายๆของ ราดหน้าผสมผัดซีอิ๊ว อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็มีแบบ กลิ่นของผักค่อนข้างจะชัดเจนกับเครื่องเทศนะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ เอาเป็นว่าใครมาก็ลองมาชิมดูนะครับสำหรับมิชลินสตาร์กับหมี่ฮกเกี้ยนร้านนี้นะครับ ส่วนหมูสเต๊ะที่เนี่ยนุ่มอร่อยสั่งได้เลยไม่ควรพลาด
กลับมาเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ไปกินหมี่โกลามาครับ เป็นหมี่ที่ได้มิชลินสตาร์ น่าจะสองสามปีได้ครับ แต่คือด้วย ความที่เราเราเป็นคนภาคกลางนะ ภาคใต้เขาเรียกเส้นคนละแบบก็แอบงงนิดนึงเขามีเส้นหมี่มีหุน แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว คือก๋วยเตี๋ยวสั่งมาจะได้เป็นเส้นใหญ่ ส่วนหมี่หุนน่ะ น่าจะเป็น เส้นหมี่สีเหลืองมั้ง แล้วก็หมี่ก็คือหมี่ สีขาว ซึ่ง รสชาติคือเขาจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า ใส่เครื่อง ก็จะมีทั้งหมูปลาหมึก หอยปลาเส้นอะไรพวกนี้คือรวมทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นอ่ะกลิ่นของวัตถุดิบอะออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน รสชาติก็ อืม สำหรับผมนะ ต้องปรุงเพิ่ม รสชาติมันมันออกเหมือนออกแบบกลิ่นของวัตถุดิบอะออกมาค่อนข้างเยอะอะ จะไม่ได้โดดไปทางหวานเค็มเผ็ดหรืออะไรเค็มจะไม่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 นั่นเลยมันมันกลางมาก แนะนำให้ปรุงนะแต่ก็ถ้ามาภูเก็ตก็ควรจะมาลองนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผมโอเคสนมราคาก็คือธรรมดาหกสิบถ้าใส่ไข่เจ็ดสิบ แต่ว่า recommend อย่างหนึ่งคือหมูสเต๊ะตั้งแต่กินมาหลายที่ที่เนี่ยหมูสเต๊ะอร่อยน้ำจิ้มเด็ดมากนะครับเจ็ดสิบบาทหมูสเต๊ะนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามากินที่เนี่ยอาจจะรอคิวนานนิดนึงเพราะว่าเขาทำคนเดียวทำจานต่อจานเลย นะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผม ก็ต้องรอเวลาแหละ อืมเดี๋ยวเราจะเดินถ่ายรูปที่ตัวเมืองกันนะครับเดี๋ยวเก็บรูปมาให้ดูนี่ตัวเมือง ตอนนี้คนก็จะเริ่มมาถ่ายรูปกันนะครับ ตัวเมืองเก่า ออกเดินทางอีกครั้งนะครับ ไปที่ไหน
แหลมพรหมเทพเฮ้ย ไม่ใช่ไปหาดยานุย
Go go เออโอเคครับสวัสดีครับยามเย็นครับวันนี้เรามาที่ภูเก็ตฝั่งใต้นะจะมาที่แหลมพรหมเทพแต่เราก็มาว่าที่หาดยะนุ้ยกันก่อนนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมให้ดูตัวหาดก่อนว่าเป็นยังไงนี่ครับ ตัวหาดยะนุ้ยเป็นหาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็สามารถเล่นน้ำได้มีโขดหินให้ถ่ายรูปนะครับถ้าใครแบบรอพระอาทิตย์ตกดินว่าจะไป ที่ตรงกังหันหรือแหลมพรหมเทพก็มาตรงนี้ก่อนได้นี่คนเล่นพารามอเตอร์ก็มีนะครับ ถือว่าแบบบรรยากาศดีมากเลย หาดยะนุ้ยนะครับ แต่ถ้าถามว่า เทียบกับ ตรงพวกหาดในตอนหรือว่าหาด banana beach แถวนั้นจะจะสวยกว่านะครับ แต่ก็เล่นน้ำได้นะ คนเยอะมากเลย เปิดเพลงคลอตลอดเวลา นี่ตรงนั้นมีที่เชื่อมเหมือนเป็นเกาะด้วยเดี๋ยวเราเดินไปดู นะครับ ไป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  go go นะครับเรากำลังจะเดินไป ตรงที่เป็นทางเชื่อมตรงนู้น มีคนถ่ายรูปอยู่เราไปดูว่ามีอะไรไหมเอ่ย ทำแบบมีแบบเรือสำราญนะเปิดเพลงด้วย เปิดเพลงคอครับ นี่ เหมือนว่าเหมือนน้ำลงอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนทะเลแหวก คุณจะเห็นว่าตรงนี้มีหนึ่งฝั่ง เห็นปะ แล้วก็นี้อีกหนึ่งฝั่ง นี่ นะครับ เหมือนเป็นทะเลแหวกเลย นี่ ครับ อืม ที่นี่ก็ยังมีเหมือนเป็นบาร์นะ อาจจะมีเป็นห้องพักเกสต์เฮาส์ด้วยนะครับที่เนี่ย อืม ก็โอเคนะครับ ใครมาที่แหลมพรหมเทพก็มาแวะตรงนี้ได้นะครับผม อันนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ นี่ ที่นี่เขาเรียกว่า ตรงกังหันลม นี่ นะครับผม เป็นจุดชมพระอาทิตย์อีกจุด หนึ่งนะครับผม นอกจากตรงแหลมพรหมเทพแล้วก็จะมีจุดเนี้ยแหละ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
เขาลงไปกันยังไงอ่ะ
ตรงนู้นไงเขาเดินลงตรงนู้น
เออไปลงไหมลงไปเถอะ
นี่นะครับก็จะเป็นจุดชมวิว สวยมากเลย
เนื่องด้วยระยะเวลาที่จำกัดเราไปถึงค่อนข้างเย็นแล้ว นะครับ เราก็เลยตัดสินใจกันว่าเราจะดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่จุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่เป็นกังหันลมอันนี้แทนนะครับ ไม่ได้ไปที่แหลมพรหมเทพ เอาไว้ครั้งหน้ามีโอกาสไปภูเก็ตอีกนะครับ เราจะเก็บภาพบรรยากาศการชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพมาให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าจุดนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สวยเลยแหละ เป็นจุดที่ค่อนข้างจะมองแล้วค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับ นั่งชิลได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนใครที่มาแนะนำมอไซค์ดีที่สุด เพราะว่าที่จอดรถค่อนข้างจะเต็มนะครับ มอไซค์ยังพอมีที่จอด แนะนำว่ามอไซค์หรือจะไปจอดที่ตรงหาดยานุ้ยและเดินขึ้นมาก็ได้นะครับสำหรับสายที่ชอบเดิน เราก็ขอลากันด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าภูเก็ตยังไม่จบนะ ยังมีอีก พี หนึ่ง แล้วพบกัน สวัสดี